คำเตือนช่องนี้ไร้สาระและคำหยาบคายโคตรเยอะกรุณาอย่าดู
มึงจะเตือนทำเหี้ยอะไรไอสัตว์เดี๋ยวเขาไม่ดูกันปิด
ดูก็ได้เหี้ย พอละ สวัสดีครับผมเลนเอาจริงเลนไม่ใช่ชื่อกูนะครับ <laughs> มันเป็นชื่อตัวละครหญิงในบังงะของผมเองแต่เอามาตั้งเป็นชื่อช่องเฉยๆนะฮะก็ประมาณนี้ <laughs> เหี้ยขำเฉยอะหลังจากที่ YouTube ประกาศกฎใหม่นะครับในเมื่อประมาณสองปีที่แล้วตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดนะฮะสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าเออประมาณนี้แหละหลายๆคนเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้ช่องตัวเองได้มีซับถึง หนึ่งพัน แล้วก็ยอดคนดูเยอะถึง สี่พัน ชั่วโมง ไม่ใช่เล่นๆนะฮะเนี่ย สี่พัน ชั่วโมงเล่นเกมก็ต้องปาไปประมาณสักเดือนสองเดือนกว่าจะถึง พัน สองพัน ชั่วโมงเนี่ย สี่พัน ชั่วโมงนี่โหโคตรยากแต่ก็ ถ้าจะทำให้ถึงก็โคตรง่ายแค่มันหาที่มันเป็นไวรัลแล้วก็กระแส นู่นนี่นั่นก็ได้แล้ว <laughs> แต่การทำคลิปเนี่ยผมว่าทุกคนก็ต้องมีความพยายามในการทำคลิปอยู่แล้วล่ะเพื่อให้คนนั้นดูแล้วแม่งชอบไอสัตว์ต้องติดตามแต่จะมีคนจำพวกหนึ่งที่ ไม่ได้แคร์เหี้ยเลยกะทำคลิปขึ้นมาแล้วก็มาขอแลกซับไอ้พวกเหี้ยนี่สุดจริงบอกเลยว่าไอ้พวกเหี้ยนี่ กูรู้ว่าคลิปทุกวันเนี้ยคนดูมันค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นกันอยู่แล้วโดยเฉพาะคนผู้เล่นมือผู้คนที่ทำ YouTube มือใหม่คนดูคลิปอ่ะมันจะค่อนมันจะค่อนข้างดูกันไม่นานหนึ่งคนก็เฉลี่ยดูดูกันประมาณห้าสิบวิถึงหนึ่งนาทีกว่าๆหนึ่งนาทีสิบวิประมาณนี้และแถมยิ่งเป็นแบบไม่ได้มีการแชร์ด้วยเนี่ยคนจะยิ่งดูน้อยมากนะฮะก็เข้าใจแต่ แต่มันมี Facebook ไงมันมี ไลน์ ไงมันมีเหี้ย Instagram ที่พวกมึงแชร์ลิงก์กันแชร์ปกภาพกันนะแชร์ปกคลิปแชร์คลิปให้พวกมึงมีคนดูมาเพิ่มขึ้น คนพวกนี้ก็เลยฉวยโอกาสที่เออกูทำให้คนอื่นเห็นคลิปกูได้นี่หว่ากูก็ก๊อปลิงก์เลยก๊อปลิงก์ช่องกูไปเลยเอาไปโพสต์ใต้ลิงก์ของใครก็ไม่รู้แล้วก็บอกแลก sub กันนะครับดูคนละหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วค่อยกดออกนะครับค่อยกดไลค์กด sub พอ YouTube ระบบใหม่มันอัปเดตเข้ามาคือถ้าคลิกผ่านลิงก์หรืออะไรเนี่ยแล้วถ้าไม่ได้ดูคลิปนานเกินเราไปกดอะไรที่เราไปกดไลค์ไว้แล้วไปขอกดติดตามแล้วไปแลก sub ไว้อะ มันจะยกเลิกมันจะ cancel นะฮะมันจะ cancel ไลค์แต่คนคนติดตามมันก็จะ cancel มั้งถ้าจำไม่ผิดพวกเคียนี่ก็เลยมีการแบบหัวหมอไอ้เหี้ย evolution น่ะการพัฒนาการน่ะแม่งเลยมีแบบอุ้ยจะกดกดให้กด search ใน YouTube นะครับพิมพ์ชื่อแล้วกด search ไปเลยแล้วดูคลิปประมาณนี้กดไลค์มึงก็ยังจะหาความคิดอันโสมมของมึงมาแบบมาทำการอะไรอย่างเงี้ยและในใน Facebook นี่จะมีกลุ่มแลก sub ไม่ถึง หนึ่งพัน ไอสัตว์ กูถามจริงพวกมึงสามัคคีกันแลก sub อย่างงี้เหรอช่วยกันนะครับพี่น้องเพื่อเพื่อที่จะถึง หนึ่งพัน sub ด้วยกันโพสต์ลิงก์ช่องไว้ใต้คลิปแล้วเราจะถึง หนึ่งพัน sub โอ้ยเหี้ยเขาก็พอรู้แหละว่าพวกมึงต้องการทำให้ถึงมึงไม่สนหรอกว่าจะมีคนดูหรือไม่มึงแค่ต้องการให้ผ่านเพื่อที่จะได้เอาเงินน่ะไอสัตว์แต่มันถ้าไม่มีคนดูมึงก็ไม่ได้ตังค์นะเว้ยเหี้ย อันนี้เหตุการณ์ตรงนะครับคือคนแลก sub เนี่ยผมเจอมาบ่อยทุกวันนะผมเจอทุกวันทุกครั้งที่แชร์คลิปก็จะเจอไอ้พวกนรกหมาสันดานชั่วก็จะมาขอแลก sub ไอ้ที่ผมบอกสันดานชั่วนี่คือยังไงก็คือ เออผมกด sub คุณแล้วนะครับ แล้วก็จะแคปแคปจอแคปมือถือที่ที่เข้าผ่านเบราว์เซอร์ที่กดกดลิงก์แล้วเข้ามันจะเข้าเบราว์เซอร์ก่อน คือมันไม่ได้กดผ่าน YouTube เลยอะมันกด sub ผ่านเบราว์เซอร์ และจะมีไอคอนแหลมมาแหลมไอ้สัตว์กูกูเห็นเลย แหลมไอ้เหี้ยมันบอกโอ้กด sub เลยนะครับ กด sub ผมด้วย เอ้ยเหี้ย โอ้ยถ้าเป็นคนธรรมดาก็จะแบบคนที่ไม่ ไอคิวถึงในระดับที่จะสังเกตภาพได้ก็จะแบบโอ้ยเหี้ยแลก sub โคตรง่ายเลยไอ้สัตว์เอ้ยมันกด sub กูแล้วทีนี้กูจะมีคนดูมีคนเพิ่ม ไอ้เหี้ยไปดูรูปปกไอ้ที่มันแคปมาไอ้สัตว์แม่งเป็นช่องอวตารรูปปกมันยังไม่มีเลยเหี้ยรูปปกสีฟ้าช่องมึงอย่างแหลมเลยไอ้สัตว์ พอกูแบบสงสัยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ มันคงไม่ขนาดนั้นมั้งกดเข้าไปในลิงก์ช่องมันไอ้เหี้ยคนละช่อง ปกมันไม่ใช่สีฟ้าปกมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เทาๆดำๆอ่ะกูกูคิดเลยอ่าไอ้เหี้ยนี่แหลมไอ้สัตว์กูเลยแจก report ไปหนึ่งปึกไอ้เหี้ยเอาไปเลยกูรายงานถึงเจ้าของเฟซไอ้เจ้าของกลุ่มเลยเอาจริงเอาจริงกูแจก report ทุกคนนะไอ้สัตว์ใครที่แบบไอ้เหี้ยแลก sub อย่างเงี้ยอ่ะกูแถมมึงแลก sub จะไม่ได้เดี๋ยวมึงแลกกับไอ้นี่กูมึงมา trade report จากกูไปเลยตึ๊บ report โพสขึ้นไปให้แอดมินกลุ่มเห็นแอดมินกลุ่มเห็นก็ต่อยไอ้สัตว์ต่อยไอ้เหี้ยนั่นลอยออกจากกลุ่ม <laughs> ในวินาทีนั้นผมรู้สึกเหมือนกูมีพลังพลังแห่งพระเจ้าอยู่ในมือแค่กูกดปุ่มเดียวมึงก็หายอ่ะแต่ถึงจะบอกอย่างนั้นก็เหอะแต่กลุ่มแลก sub แม่งมีเยอะชิบหายไอ้เหี้ยกลุ่มสายดำสายเทาแลก sub ไม่สนหยีสนเตียดเลยแลกอย่างเดียวอะมีแม่งมีแล้วแม่งเยอะด้วย แลกให้ถึงพันน่ะเพื่อหนึ่งพัน sub กูทำได้ทุกอย่างมึงผ่านแค่หนึ่งพันน่ะแต่หนึ่งชั่วหนึ่งสองสี่พันชั่วโมงมึงไม่ถึงอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงก็ขยันไอ้ดูกันสี่พันชั่วโมงอ่ะโอ้โหกูบอกเลยว่าตายเหี้ยแลก sub ทำอะไรกันนักหนาวะโอ้โหไอคนที่ไม่อยากแลกอ่ะอยากได้คอมเมนต์แบบอยากได้คำติชมในในในโพสต์ Facebook อะไรเงี้ยเฮ้ยคลิปน้องต้องปรับอย่างนู้นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยไม่มีครับเปิดมามีคนเม้นปุ๊บไอ้เหี้ยเม้นตึ้งเข้าไปดูดูแล้วนะครับดูคลิปกลับด้วยสักสองนาทีไม่ต้องกดติดตามนะครับกดแค่ไลค์ก็พอโอ้โหกูเป็นคนกูเป็นเจ้าของโพสต์ที่มาแชร์โพสต์เอาคนดูธรรมดาแบบใครชอบก็กด sub นี่กูตายเหี้ยเจออย่างนี้เอ้กูกุมขมับเลยโอ้ มึงมึงไปไปมึงไปอยู่กับไอ้เหี้ยที่กู report ไปเมื่อคืนไปไปไปชิวถ้ากูเป็นแอดมินกูเตะออกด้วยซ้ำไอ้สัตว์ก็เข้าใจนะว่า YouTube ทุกวันนี้แม่งกฎมันมันเริ่มเยอะขึ้นนะอัลกอริทึมของ YouTube แม่งก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมก็อยากให้ทุกคนนั้นไม่แลก sub กันนะครับ อ่ะเป็นมึงมึงรู้สึกยังไงเฮียมีคน sub แล้วไม่ดูอ่ะผมผมรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งนะเวลาที่คน sub แล้วไม่ดูอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบไอ้เฮีย content กูมันมันมันไม่สนุกใช่ไหมวะไอ้เฮียมึงถึงไม่ดูกันมันทำให้เราต้องพัฒนาตัวอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีมีคน sub มึงหนึ่งพันแล้วไม่มีคนดูเลยเนี่ยมึงรู้สึกยังไงวะกูมึงก็ต้องรู้สึกบ้างแหละไอ้เฮียมึงก็มึงก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยากให้มีคนดูอ่ะมีคน sub เยอะมึงมึงคิดว่ามึงแลก sub กันมาเอาไปขายอ่ะเออมึงทำเป็นธุรกิจไหนสัตว์มึงมึงคิดนะเว้ยแลกกันหนึ่งพัน sub ไม่มีคนดูสักนาทีเดียวนะเว้ยแล้วมึงต้องไปเริ่มมึงก็ไม่ต่างอะไรจากเริ่มนับศูนย์หรอกแต่แค่เป็นการนับศูนย์ที่มีฐานอยู่แล้วไงคือหาคนดูสัก สี่พัน ชั่วโมงก็พอแต่ถ้ามึงแลก sub ไว้ขายเนี่ย หนึ่งพัน บาทเนี่ย sub ละหนึ่งบาทก็มึงชิลละเออกูว่าถ้ามึงจะทำธุรกิจนี้ขายกูกูกูไม่ห้ามอ่ะเออมึงแลก sub ไปจนถึง สามพัน แล้วมึงไปขายกูก็ดีอ่ะไอ้เหี้ยเอาเหอะแล้วแต่มึงสุดท้ายสุด สุดสุดท้ายท้ายสุดนี้แล้วแต่พวกมึงจะทำกันเถอะไอ้เหี้ยแต่อย่าอย่าอย่าให้อย่าอย่าแลกซับใต้โพสต์กูไม่งั้นกู report ไอ้เหี้ยมึงจำไว้ส่วนคนที่ทำดีอยู่แล้วทำต่อไปครับ หนึ่งพัน sub ก็เหมือนเครื่องพิสูจน์ว่าเราแม่งทำผลงานออกมาดีคนติดตามถึง หนึ่งพัน เหมือนเราเหมือนเราได้รับการยอมรับแล้วว่าไอ้เหี้ยกูก็เป็นคนหนึ่งที่ทำ content ออกมาได้ดีก็ประมาณนี้นะครับก็พยายามกันต่อไปแล้วคลิปนี้กูมีสาระไหมเนี่ยไม่มีไอ้เหี้ยปิดไอ้สัตว์จบคุยเหี้ยใบเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใบมะกรูดเป็นเครื่องต้มยำ